แป๊บนึงนะอ่ะแป๊บนึง จิกกล้องนักข่าวให้ทะลุ
มา
เท่านั้นพอ
น้องพูด
กล้องอื่นไม่ต้องจิก
น้องพูดไม่ต้อง
โอเค ขอบคุณ
ร้ายเนี่ย PR ร้ายเนาะ
เอาต้องทำข่าวก่อนสิไม่งั้นจะโปรโมทยังไงอ่ะ
น้องพูดแต่น้องพูดจริงๆของเรา
อ่ะเอาเรื่องซีรีส์อีกทีนะคะทุกคนอ่ะบอส
อุ้ยอีกแล้ว
ครับผม
เดี๋ยว
ครับโอเคครับเดี๋ยวเรา
จิกกล้องนักข่าวจิกกล้องนักข่าวค่ะ ฮะ
น่าจะลงไปข้างล่าง
ทูบีเป็นอะไรไม่รู้ ถาม PR ไง PR เป็นคนเริ่ม เอาไปนะ บอสโนอึลลูกอ่ะ The Boy Next World ค่ะ
ครับ
ครับผม
โปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างสำหรับเราสองคน
อ๋อก็เป็นโปรเจกต์เรื่องที่
ที่สอง
2 ที่ได้รับเป็น
คู่กันครับ
บทบาทคู่กันนะครับก็ตื่นเต้นไหมก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องที่2เนาะจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นซีรีส์เพียงเรื่องเดียวที่เราได้มีประสบการณ์ในการ
อืม
ใช่
ทำงานเหมือนกัน
มันห่างหายกับการเล่นซีรีส์มาก็ประมาณ2 ปีได้ไหมลูก
ประมาณ
2 ปีครับผม
เป็นไงบ้างพอมาจนต้องกลับมาเริ่มเล่นซีรีส์แล้วจากก่อนหน้านี้เราไปทำงานเพลงใหม่ไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบอีเวนต์งานแฟนนู้นแฟนนี้
ครับผม ครับผมก็จริงๆเราได้มีโอกาสกลับมาเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับผมก็รู้สึกว่า เหมือนตอนที่ผ่านมาเนาะในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้มันทำให้เรามันเกิดอะไรบางอย่างที่สำหรับผมก็ยังรู้สึกว่ามันมีเคมีอีกอย่างหนึ่งที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือเหมือนเราไว้เราทานกันมากขึ้นในเรื่องของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนเราถ่ายทำบรรยากาศรักเดอะซีรีส์อะ เรายังเป็นแบบมือใหม่อยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เหมือนเราพอมีประสบการณ์แล้วเราเหมือนเราได้แชร์ทั้งด้านความคิดทางด้านทักษะการแสดงทางด้านแบบการฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า น่าตื่นเต้นแล้วอยากจะลงมือทำนะครับผม
ใช่
เราเองต้องมาเคาะสนิมใหม่ไหมลูกกับเรื่องการแสดงยังไง
ก็จริงๆก็ห่างไปไกลครับผมจริงๆเรื่องที่แล้วเป็นเรื่องแรกเนาะที่แบบว่าผมเพิ่งได้มามีโอกาสแบบว่ามาเรียนการแสดงมาลองแสดงดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรื่องนี้ก็ถามว่า character ด้วยความ character ที่มันยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดครับผมอยากจะแบบว่าเอาตัวเองออกไปจาก safe zone จากกรอบเดิมๆที่ตัวเองเคยทำไว้ได้อยากจะแบบว่าเป็นน้องพู่กันที่แบบน่ารักแล้วก็แบบว่าที่ทุกคนรออยู่ไม่อยากให้ทุกคนผิดหวัง
พอเวิร์กช็อปอย่างนี้ความเขินความเกรงหายไปหมดแล้วหรือยังฮะ
คือเรียกได้ว่าพอถ้าเป็นเรื่องที่แล้วยังมีความเขินแต่ว่าเรื่องนี้ด้วยความที่เรา
เออ
work ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดอะไรเงี้ยถามว่ามันยังเขินไหมถ้ามันเป็น moment ที่แบบว่าจ้องตาหรือแบบอะไรบางอย่างมันก็ยังรู้สึกเขินนะผมแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรดีขึ้น
อ๋อ
มันเหมือนแบบมีสมาธิมากขึ้นอะไรอย่างงี้
บอสล่ะบอสดู
ครับผม ก็จริงๆคือพอเมื่อก่อนเขาอะเขินแล้วเขาเหมือนเขาอาจจะแบบไม่มีสมาธิเนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่บอกอาจจะเขินแล้วก็ตอนนี้มีสมาธิมากขึ้นแต่ผมมากับเขินเขาเวลาจ้องตาเขาเวลาเขาสู้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่น่ารัก
เมื่อก่อนผมไม่สู้ตาไง
จริงๆเวลาได้มองตาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
กี่วิเราถึง
กี่วิ
ทนได้
ไม่จริงๆถ้าเขาแบบทำตัวอ้อนๆเหมือนน้องผู้ก็น่ารักมากเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นแววตานั้นมาก ใช่
กดดันไปจากความสำเร็จของเรื่องที่แล้วที่แบบค่อนข้างสำเร็จมากประสบความสำเร็จมากพอสมควรพอมาเรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องที่รับไม้ต่อจากเรื่องที่แล้ว
จริงๆเราก็รู้สึกว่าถามว่ากดดันไหมผมว่าทุกผลงานเราน่าจะมีความกดดันมากกว่าแต่ว่าเราจะไม่เอาความกดดันนั้นมาบั่นทอนเนาะความตั้งใจของพวกเราครับผมคิดว่าเรื่องที่แล้วเป็นยังไงเรื่องนี้ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยครับ
เราก็จะเต็มที่เหมือนเดิมครับผมซึ่งตัวผมเองไม่อยากจะ ยกเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับเรื่องที่แล้วครับผมว่าเดี๋ยวจะต้องเท่าเรื่องที่แล้วหรืออะไรอย่างนี้แต่ผมแค่รู้สึกว่าแบบว่า
อืม อ่า
ในทุกๆ part ของการแสดงไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศรักหรือว่าเป็น The Boy Next World จะเต็มที่กับผลกับงานหน้าที่ที่ผมได้รับครับผมแล้วก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ ในฐานะนักแสดง
เราได้อ่านบทอะไรอย่างนี้เรารู้สึกว่าเรื่องที่แล้วกับเรื่องนี้อาจจะยากขนาดไหน
คือผมมาอ่านนิยายไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้จบดีนะนิดนึงเลยนิดนึงแต่ว่า รู้สึกว่าเรื่องนี้ มันมีความซับซ้อนของตัวละครแล้วก็เป็น feeling ที่ ตัวละครเหมือนจะอย่างนี้แต่ก็จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบมันจะมีความซับซ้อนเข้ามาสำหรับตัวละครผมนะส่วนพี่เซอร์ก็คิดว่าน่าจะยากขึ้นไหมเพราะว่าเขาจะแบบ
ยากขึ้นครับผม
นิ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนว่ามันจะเป็นเส้นบางๆเนาะระหว่างความนิ่งเย็นชากับสุขุมอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างที่มีความท้าทายมากขึ้นแล้วก็ในตัวของ character เนาะจริงๆเราไม่ได้ข้ามโลกแค่2โลก
อ่า
เพราะฉะนั้น character ในแต่ละโลกของตัวละครเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปด้วยครับ
เรื่องนี้มันมีความแฟนตาซีอยู่เดียวมีผู้กำกับบอกว่าเออมันจะยากขึ้นมาเป็นอีกระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเรื่องที่แล้วมันไม่มีแฟนตาซีเลยไม่มีเลย
ครับผม อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ ภาพ
อืม
ครับผม
ที่ production อะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็ตัวของจินตนาการของนักแสดงด้วย
เออ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบเอ๊ะถ้าอยู่ในโลกอีกโลกนึงเงี้ยเราก็ต้องมีจินตนาการว่าอ๋อเราอยู่โลกนี้เราอาจจะต้องเล่นกับอีกโลกนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นความท้าทายมากขึ้น
ครับผม
ก็แสดงว่าบอลเล่นคนละ character กันอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยบอกได้ไหม <laughs> เออบอกได้
บอกได้ เมื่อกี้พี่เมย์พูดแล้วครับก็จริงๆไม่ได้มีแค่สองโลก
เออ
ทั้ง
เออ
ใช่
คู่ทั้งเซอร์เลย
ใช่ครับทุกตัวละครจะได้เห็น
ก็จะแบบมีหลายหลาย character เพราะว่าเรามาจากอีกโลกหนึ่ง
อ่า
โลกใช่ เหมือนโลกคู่ขนานแต่ละโลกนะเอ๊ะโลกนี้เราอาจจะเป็น
คนตลก
คนตลกอีกโลกนึงเราอาจจะเป็นคนจริงจังอีกโลกนึงอาจจะเป็นคนเท่อะไรอย่างงี้ก็ได้อีกโลกนึงอาจจะเป็นคนน่ารักหรือเปล่า
อีกโลกนึงอาจจะเป็นคนจริงจังอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้สอง character อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะฝากโปรเจกต์นี้ฮะ
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ
บอยนี่เลย
The Boy Next World คนละกาลเวลาครับผมเร็วๆนี้นะครับที่ช่องอมรินทร์ทีวี
ครับ
HD 34 ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็รับชมย้อนหลังได้นะครับผมทาง iQIYI หรือเว็บ iq.com เลยครับ
ใช่ที่เดียวเลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ทุกช่องทางของ
ใช่
Me My Why Official เลยนะครับผมเพื่อได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับยังไงก็
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ ฝากไว้ใน อ้อมอก
Happy Birthday บอสชัยกมลหน่อยค่ะ
โอ้
Happy birthday ลูก
ครับขอบคุณครับ
วันที่6วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆวันเกิดปีนี้เนี่ยได้ อ่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนาะ 2 วันที่ผ่านมาก็ได้ไปมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมครับผมเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราทำงานเยอะแล้วเหมือนรู้สึกว่าตัวเองแบบ
อ่า อ่า
เหมือนเจอแบบสิ่งรอบตัวมากมายอะไรเงี้ยจนแบบรู้สึกว่าอยากจะทบทวนกับตัวเองดูว่าจริง ๆ แล้วชีวิตเราแบบ เป็นยังไงรู้สึกยังไงอยู่อะไรแบบนี้ครับ ใช่ก็รู้สึกว่ากลับมามีพลังในการแบบมอบความสุขแล้วก็พลังในการทำงานขึ้นเยอะมากครับ
คือวันเกิดปีนี้ไปทำปฏิบัติธรรมเลยไปทำบุญเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับคือลาเลยขอแบบหยุดไปทำบุญเลยเพราะว่าเหมือนรอบที่ปฏิบัติรอบเนี้ยมันตรงกับวันเกิดผมพอดีแล้วมันแบบเป็นโอกาสที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบขอจริงๆเพราะว่าบางทีเราแบบเราก็เหนื่อยล้าจากการทำงานเนาะอาจจะแบบมีทั้งแบบปัจจัยทั้งภายนอกภายในอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะ
อืม
ไปเหมือนฟื้นฟูหรือเติมความสุขเติมเต็มให้แบบเอ๊ะให้เราแบบมีกำลังใจอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างปีที่แล้วมันมีโปรเจกต์คืนสู่สังคมเนอะเออใช่ปีนี้ยังมีทำบุญอะไรอย่างนี้อยู่บ้างไหมฮะ
ใช่ครับ ปีนี้ ปีนี้ยังมีอยู่ครับผมก็จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการศึกษา
อ่า
เนี่ยปีนี้ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวในวันเกิดเนี่ยครับก็จะมีกิจกรรมอันนี้น่าจะพูดได้แล้วแหละครับก็จะมีการประมูลแล้วก็เหมือนไอตัวราคาบัตรที่เราจ่ายมาเนี่ยก็จะหลังจากหักค่าใช้จ่ายเราก็จะนำไปทำบุญเหมือนกัน ปีนี้จะเป็นเกี่ยวกับเด็กครับผมให้การศึกษาเด็กที่ ไม่ได้รับโอกาสยากไร้เนาะก็ผมแบ่งเป็น3 section ใหญ่ๆ ก็จะมี เด็กที่ได้โอกาสในเรื่องของทางดนตรีแล้วก็กีฬาอาจจะเป็นการซื้ออุปกรณ์ดนตรีอุปกรณ์กีฬาเนี่ยครับผมให้กับเด็กที่ไม่ได้มีโอกาส แล้วก็เป็น section ที่ 2 ก็จะเป็นอุปกรณ์การเรียนการศึกษาครับผมใช่แล้วก็ ใน section ที่3เนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ในพื้นที่ที่ไม่ได้รับโอกาสแบบเข้าถึงโอกาสยากอะไรเงี้ยครับก็อยากจะลงพื้นที่ด้วยตัวเองด้วยปีนี้ใช่ครับถ้ามีเวลาและมีโอกาสจริงๆอยากจะลงไปแบบมอบให้กับ
ด้วยตัวเอง
ใช่เพื่อตัว ด้วยตัวเองด้วยใช่ครับ
ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างครับ
อะไรนะ
ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างครับปีนี้บอส
<laughs> จริงๆปีนี้ยังไม่ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองเลยครับผมแต่ว่าก็ happy ดีครับผมวันเกิดปีนี้ก็ทุกคนก็ เปรียบเสมือนของขวัญของผมแล้วครับใช่ แล้วก็ของขวัญก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วด้วย
คุณครับ คุณข้างๆให้ของขวัญอะไรครับปีนี้
ของขวัญปีนี้ก็คือกะว่าจะพาไป ทำอะไรบางอย่าง
โอ้ย
<laughs> จริงเหรอยังไง
เอาอะไร
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าแบบว่าคือด้วยความที่เรารู้ว่าบอสอะได้ของขวัญจากพี่ๆแฟนคลับมากมายมีทุกอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเลยเลือกไม่ถูกแบบกลัวว่าซื้อไปแบบจะได้ใช้ไหมหรือแบบมันจะซ้ำไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าผมอยากให้ของขวัญเป็นเหมือนแบบว่าการพาเขาไปทำอะไรในที่เขาอยากทำเพื่อที่จะแบบว่าอย่างน้อยอะ memory ส่วนนั้นอะมันยังจะอยู่กับเราตลอดไป
<laughs> อ่าเฮ้ยน่ารักน่ารัก
โดยการเอาตัวเองผูกโบ
อุ้ย
ไปด้วยได้ไหม
ได้เหรอ ครับผมก็
พี่ไปด้วยได้ไหม
จริงก็เหมือนตอนวันเกิดผมอย่างเงี้ยบอสก็จะแบบว่าเอ้ยอยากทำอะไรผมก็จะบอกเขาก็จะแบบเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวนัดไปทำนู่นทำนี่กันนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีอะไรที่เขายังไม่ได้ทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากพาเขาไปทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
จริงๆก็
มันก็มีอยู่นะ <laughs> ใช่ไหม
มีครับ มีหลายอย่างเลยที่แบบว่าเขาก็แบบบ่นๆว่าอยากไปนั่นอยากไปนี่อยากทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราสองคนก็งานค่อนข้างเยอะด้วยช่วงนี้ก็เลยเหมือนแบบว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าเหมือนน่าจะมีแก๊ปอยู่นะเดี๋ยวรอใช่ครับ
ใช่ ใช่ อ่า จะมีเคลียร์ ใช่ จริงๆอ่ะเนี่ยแหละพูดเลยจริงๆเราอยากเรา
นัดกันหรือยังก่อน
อะคุยกันไว้แล้วว่าถ้ามีเวลาจริงๆเราอยากไปต่างประเทศด้วยกันเราอยากไปผ่อนเราอยากไป
อ่า
relax บ้างบางทีการไปต่างประเทศของเราอะไรเงี้ยมันเป็นการทำงานซะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราได้ relax มันก็ยังมีความแบบ
ใช่ที่
เป็นความห่วงงานคิดเรื่องงานอยู่อะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสไปพักผ่อน vacation time อะไรเงี้ยก็จะแบบ
จริงก็แบบมี
ประมาณ 5 วัน
คุยกันไว้บ้างแล้วครับผมแต่ว่า
ใช่ครับ
ก็คือ ไปรอบนี้ก็คือไปในฐานะที่แบบว่าไม่ได้ไปทำงานไปเที่ยวกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีดีลกันไว้แล้ว
อ่า ใช่
อันนี้จะเป็นขีองขวัญที่เราจะให้เขาเหรอ
ม เฮ้ย
ก็
เออ
ได้
<laughs>
เอาด้วยความแฟร์นะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเธอซื้อตั๋ว เนาะของ business นะแล้วเดี๋ยวฉันจะซื้อข้าวให้แฟร์มากอันนี้เลย
คือต่างประเทศ5 วันนี่ของขวัญชิ้นใหญ่มากนะ
พัก พัก ที่ ค่าห้องพักแล้วก็ค่ากิน
เออ
เออใช่ไหม
นูนอันนี้เรา plan ไปที่ไหน
จริงๆก็
อยากไปไหนอยากไปไหน
เอเชียเนี่ยแหละ
เอเชียครับเอเชีย
เอเชียเอเชีย
คุยไปแล้วว่าเป็น
เอเชียเอเชีย
อะไรก็เดี๋ยวบอสซื้อตั๋วนะ
อยู่ในเอเชียครับผมใช่เพราะว่าเขาก็แบบมีที่ที่เขาแบบ
เอเชียเอเชีย
ไม่แล้วมันให้ของขวัญยัง
อยากไปอยู่
ได้
ไงในเมื่อหารกันน่ะ
ก็มีไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ค่ะ
เอะ
โอ้ยความลับครับความลับเดี๋ยวก็อาจจะเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยความยังเป็นความลับอยู่ไงยังไม่ได้บอกว่าไปไหน
อะ อะ อ๋อ แถบไหนโอ้โห
ไม่อาจจะไกลไกลไกลกว่านั้น
อ๋อไปชเวดากอง
สักประมาณ หลายชั่วโมงอยู่
ไกลนิดหนึ่งนั่งอยู่หลายชั่วโมงอยู่
หลายชั่วโมงอยู่ฮะ
ใช่
แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่
ไม่พูดหรอก
โรแมนติกแน่นอน
คิดว่าเป็นสถานที่ที่พวกเราสองคนชอบเหมือนกัน
ก็ ใช่
เลิกทะเลละ
ใช่
ใช่
ที่นั่นมีทะเลไหม
อ่ะ
อันนี้ต้องพูดแล้วแหละ
ไม่ ยังไม่ได้จองตั๋วเลยประเด็นยังไม่ได้จองตั๋วยังไม่
เอะ
ยังไม่จองตั๋วเลย
ได้คิดเลย ยังไม่รู้เลยจะไปวันไหน
อ่า
อ่ะไป
ครับ
เลย
โอเคคร
เรียับร้อย
บฝากด้วยนะครับฝาก The Boy Next World ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวมี insert แล้วเดี๋ยวมีไมค์เดี่ยว
อมรินทร์ บอกพี่หนุ่มก่อนใช่ไหม
ของพี่หนุ่มหรืออมรินทร์ก่อนได้ได้เลย
ไม่สลับกันก็ได้เอาดูให้มันก่อนก็ได้ได้หมดเลยพี่ไม่ได้ซีเรียส
งั้นเดี๋ยวอมรินทร์ก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวของพี่หนุ่มเป็นโฟโดนัทให้
ได้ได้
อ่ะ insert นะ เราก็มีค่ะ ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ กลับไปตรงนี้ต่อหน่อยนะคะ Yes
เกิน เออ ไม่ประเด็นคือนะไปต่างประเทศพี่ขอไปด้วยนะ
ได้เขาบอกว่า
ไม่ไปเก็บเบื้องหลัง exclusive อมรินทร์ขอ exclusive ได้ไหมครับไปต่างประเทศอยากไปเก็บเบื้องหลัง
อุ้ย
ออกค่าตั๋วค่าที่พักเองไปได้
อุ้ย
กลัวเลย
แต่เขาบอกเลยนะเมื่อกี้ว่าเขาจะไปพักผ่อนเขาไม่ได้ไปทำงาน
กลัวเลย พี่อากลัวเลย
เออ ก็ไปพักผ่อนไงแต่ว่าเราจะ
เอ๊ะ
ถ่ายเบื้องหลังที่พักผ่อนไงเราไม่สัมภาษณ์ไม่อะไร
เราอะ
คือซาเซงเหรอ
เขาจะเป็นซาเซ็งของ
แกหลอกจับแก้มฉันเหรอ
เออ
เออ เดี๋ยวนะ พี่หนุ่มกดดูตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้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 
ทำไมครับ โอ้ยหวานหวาน
มันน้ำตาจะล่า
หัวใจหัวใจ
หนึ่งสองครบยังอ่ะ นักข่าวอ่ะครบยังได้ลูกครบยัง
Big Heart
พี่มาร์คนี่เหรอ
ยังเอายังยังไง
โอ้ไม่เอา
ครบยังพอแล้วเลิก
พอแล้วฝั่งนี้
ไปเชิญอมรินทร์เชิญค่ะขอบคุณทุกคนพี่หนุ่มเชิญค่ะไปฝั่งนู้นไป
ขอบคุณนะครับ